มาครับวิถีชีวิตหาปลา หลังเขื่อนราษีไศลนะครับเพื่อนๆนี่ครับผม กำลังกลางม่องครับผม เจ็ดลำนะครับ มาดูวิธีหาปลาครับ น้ำนิ่งครับปิดบานประตูครับผม เจ็ดบานสนิทเลยครับ นี่ครับผม ได้บ่ได้คอยติดตามนะครับคอยชมเมือง เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับผม มาเบิ่งกันครับ มาเรื่อยๆครับ ผู้ซาผู้เร็วเนาะครับเนี่ยการตีน้ำการเตะเรือครับ คอยไปคอยไปแล้วครับผม ผมครับทางบนซาครับทางนี้เร็วกว่า ครับ ดูครับ ดูไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ กับอะไร บ่อยห่างกันนะครับเอาแบบทีๆด้วยครับปลามันยังถือ บ่ไปใส่เพราะน้ำมันนิ่งครับปลาบ่ขยับขยื่นนะครับอยู่ตามบั้งดูตามซอกหินนะครับ ดูครับ นะครับ
ปลากายก็ขึ้นอยู่หลายตัวอยู่แต่อยู่นี่
วิธีการหากินครับ ของชาวบ้านครับ คนติดเขื่อนครับ
บ่มองไงใส่มันน้ำแน่
นี่ครับ มาเบิ่งมาที่ใดกันหลายสำใดครับเพื่อนๆ คนติดเขื่อนหาปลาหลังเขื่อนราษีไศลครับผม เพื่อนๆ